ตอนที่ 1597 กลิ่นอายอันน่าสะพรึงกลัวที่ร่างเงาสีชาติปลดปล่อยออกมานั้น ถึงกับทำให้พื้นที่โดยรอบ ถึงกับต้องสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง สลายไปซะ ร่างเงาสีชาติร้องคำรามออกมาอย่างรุนแรง พร้อมกับกลิ่นอายที่ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างน่ากลัว และต้านรับกับคลื่นแสงจางๆ ที่กำลังกดทับลงมา แต่อย่างไรก็ตามคลื่นแสงที่ดูอ่อนโยนนี้มันกลับแข็งแกร่งอย่างมาก ดูเหมือนจะไม่สามารถทำลายได้ ก่อนที่มันจะเข้าห่อหุ้มร่างของอีกฝ่ายเอาไว้อย่างสมบูรณ์ พร้อมกับปิดกั้นพื้นที่ทั้งหมดเอาไว้อย่างช้าๆ และผนึกอีกฝ่ายเอาไว้ตรงกึ่งกลาง แม้ว่าร่างเงาสีชาติจะปลดปล่อยพลังที่น่าสะพรึงกลัวออกมา แต่มันก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้แม้แต่น้อย ก่อนที่อีกฝ่ายจะถูกสยบเอาไว้อย่างสมบูรณ์ และนั่นก็ทำให้วิญญาณของร่างเงาสีชาติพันอ่อนกำลังลงอย่างมาก และเกิดรอยแตกร้าวที่กระจายออกไปทั่ว พร้อมกับพลังวิญญาณที่อ่อนแอลงอย่างรวดเร็ว เวนเอ๋ยร่างเงาสีชาติได้แต่ตกตะลึง พร้อมกับกลิ่นอายที่แข็งแกร่งของเขาที่เริ่มจางหายไป แต่กลับปรากฏสัจธรรมที่ถูกปลดปล่อยออกไปรอบทิศทาง สัจธรรมเทวะงั้นหรือ นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่ตกตะลึง ความต่างชั้นระหว่างสัจธรรม สัจธรรมนิรันดร์และสัจธรรมเทวะ รัศมีที่มันปลดปล่อยออกมานั้นยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก ซึ่งเขาสามารถแยกแยะได้อย่างง่ายดาย และตอนนี้ร่างเงาสีชาติได้ส่งเสียงคำรามออกมา พร้อมกับกลิ่นอายสัจธรรมเทวะที่พุ่งสูงขึ้น พร้อมกันนั้นคลื่นพลังที่มันปลดปล่อยออกมายังมากกว่าเดิมนับหมื่นเท่า ถึงขั้นทำให้หลินเทียนและพวกจระเข้เบญจธาตุต้องตัวสั่นสะท้าน พอร่างเงาสีชาติในตอนนี้ได้สังเวยสัจธรรมเทวะออกมา ถึงแม้ว่ามันจะทำให้กลิ่นอายของอีกฝ่ายแข็งแกร่งกว่าเดิมนับหมื่นเท่า แต่มันก็ยังไม่ส่งผลกระทบต่อคลื่นแสงที่กำลังกดทับลงมาแม้แต่น้อย นะนี่ นั่นจึงทำให้หลินเทียนรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าคลื่นแสงที่ถูกสังเวยออกมาโดยหวูยี่นั้น มันทรงพลังขนาดไหน พอร่างเงาสีชาติในตอนนี้มีความแข็งแกร่งระดับเทพแท้จริง แถมยังสังเวยสัจธรรมเทวะออกมา แต่อีกฝ่ายก็ยังไม่สามารถต่อต้านคลื่นแสงที่กดทับลงมานี้ได้แม้แต่น้อย พร้อมกันนั้นคลื่นแสงเหล่านี้ยังคงทำการกดทับต่อไปเรื่อยๆ แข็งแกร่งมาก อันซุยๆที่มองออกไปก็ได้แต่พึมพำออกมาเช่นเดียวกัน และในเวลานั้นก็ทำให้พวกเขาอดจ้องมองไปทางหวูยี่ไม่ได้ แต่พวกเขากลับเห็นว่าหวูยี่ไม่ได้สนใจร่างเงาสีชาติเลยแม้แต่น้อย แต่กลับหันมองออกไปยังทิศทางที่ปรากฏกลิ่นอายของเสี่ยวไท่ซูตัวน้อยอย่างเงียบๆ และสิ่งที่นางกำลังทำอยู่นี้ก็ทำให้พวกหลินเทียนได้แต่หัวใจสั่นสะท้าน อันซุยสุยเองก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึง พอร่างเงาสีชาติที่อยู่ในระดับเทพแท้จริงกลับไม่สามารถทำอะไรนางได้แม้แต่น้อย บุ้ม และในตอนนี้ร่างเงาสีชาติที่ปลดปล่อยพลังออกมาถึงขีดสุด แต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ในทางกลับกัน อีกฝ่ายกลับแสดงท่าทีหวาดกลัวและโกรธแค้นออกมา พร้อมกับทำการปลดปล่อยพลังออกมาอย่างบ้าคลั่ง เพื่อที่จะพยายามรีดเร้นความแข็งแกร่งในปัจจุบันของตนออกมาให้ถึงขีดสุด แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ก็ยังไม่เกิดผลแม้แต่น้อย ก่อนที่คลื่นประกายแสงจางๆจะค่อยๆกดทับ และปิดกั้นพื้นที่โดยรอบลงอย่างช้าๆ แล้วก็ค่อยทำให้กลิ่นอายของอีกฝ่าย ค่อยๆอ่อนแอลง พร้อมกับรอยแตกร้าวบนร่างเงาสีชาติที่ค่อยๆมากขึ้นในชั่วพริบตา พร้อมกับพลังวิญญาณที่ค่อยๆอ่อนแอลง นี่มัน อันซีสือได้แต่รู้สึกตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น ซึ่งมันชัดเจนแล้วว่าทันทีที่คลื่นแสงนี้ได้เข้าผนึกร่างของอีกฝ่ายเอาไว้ทั้งหมดแล้วก็ร่างเงาสีชาติก็จะถูกทำลายอย่างแน่นอน และภายใต้คลื่นแสงที่อ่อนโยนนี้ร่างเงาสีชาติได้แต่ร้องคำรามออกมา ขณะที่สั่นสะท้าน พร้อมกับพลังวิญญาณของอีกฝ่ายที่ค่อยๆถูกลดทอนลง ซึ่งมันแสดงให้เห็นแล้วว่าต่อให้อีกฝ่ายสังเวยสัจธรรมเทวะออกมา มันก็ยังเปล่าประโยชน์ เพราะว่าคลื่นแสงจางๆนี้ยังคงกดทับเข้าใส่อีกฝ่ายอย่างช้าๆ นั่นจึงทำให้ปรากฏรอยแตกร้าวบนร่างวิญญาณสีชาติมากขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมันเป็นวัตถุที่เปราะบางอย่างมาก เพียงสัมผัสก็พร้อมที่จะแหลกสลาย ราวกับวิญญาณของอีกฝ่ายเป็นเปลวเพลิงที่พร้อมจะมอดดับในทุกเมื่อ เจ้าบังคับข้าเองนะ ร่างเงาสีชาติได้ส่งเสียงออกมา พร้อมกับใบหน้าของเขาที่เปลี่ยนเป็นน่ากลัว ก่อนที่เขาจะปลดปล่อยพลังที่เทียบเท่ากับตอนที่เขาอยู่ในจุดสูงสุดออกมา ขณะที่คำพูดของเขาจบลง พลังเทวะที่อ่อนแอถึงขีดสุด ก็ได้พุ่งสูงขึ้นอย่างฉับพลันราวกับเป็นภูเขาไฟแห่งบรรพกาลที่กำลังปะทุขึ้น พร้อมกับพลังเทวะที่ทำให้รอบพื้นที่ถึงกับสั่นสะท้าน เพียงชั่วพริบตา พลังเทวะที่อีกฝ่ายปลดปล่อยออกมากลับแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และยังคงพุ่งทะยานต่อไปเรื่อยๆ นั่นจึงทำให้พวกหลินเทียนพลันมีสีหน้าเปลี่ยนไปในทันที นั่นดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะใช้เทคนิคต้องห้ามอะไรบางอย่าง เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง อันซุยซุยได้กล่าวขึ้น หลินเทียนมองเห็นสิ่งนี้เช่นเดียวกัน พร้อมกับพลังเทวะของอีกฝ่ายที่อ่อนแอลงก่อนหน้านี้ราวกับจะมอดดับ แต่ตอนนี้เพียงชั่วพริบตา มันกลับสามารถพุ่งทะยานขึ้นได้ นี่มันจึงไม่ใช่เรื่องปกติอย่างแน่นอน และก็เป็นไปได้ที่อีกฝ่ายจะใช้เคล็ดวิชาต้องห้าม หรือเทคนิคลับอะไรบางอย่าง นั่นจึงทำให้พลังงานเทวะของอีกฝ่ายพลันปลดปล่อยออกมา พร้อมกับกลิ่นอายของเขาที่พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ นั่นจึงทำให้สวรรค์และโลกถึงกับต้องสั่นสะท้านราวกับว่ามันกำลังจะถูกทำลายในชั่วพริบตา จากนั้นหลายลมหายใจต่อมากลิ่นอายที่อีกฝ่ายปลดปล่อยออกมานั้น ก็ยังคงพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับพลังเทวะที่ถูกปลดปล่อยออกไปรอบทิศทางราวกับเป็นแม่น้ำแห่งสวงสวรรค์ที่หลั่งทะลักออกไปทั่วพื้นที่ราวกับว่ามันสามารถทำลายได้ทุกสรรพสิ่ง ระดับเทพสวรรค์งั้นหรือ นั่นจึงทำให้ใบหน้าของหลินเทียนเปลี่ยนไปอีกครั้ง และในตอนนี้เมื่ออันซีสุยและจระเข้เบญจธาตุสามารถรับรู้ได้ถึงระดับพลังของอีกฝ่าย ก็ทำให้พวกเขาตัวสั่นสะท้านอย่างช่วยไม่ได้ นี่คือระดับพลังสูงสุดของอีกฝ่ายในก่อนหน้านี้อย่างนั้นหรือ นั่นจึงทำให้จระเข้เบญจธาตุพลันเสียวสันหลังขึ้นมาทันที บุ้ม พลังงานศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากได้ผวยพุ่งขึ้น พร้อมกับพลังเทวะอันแข็งแกร่งที่ประสานไปด้วยความโกรธเกรี้ยวของร่างเงาสีชาติ ภายใต้รัศมีกลิ่นอายอันนุ่มนวลนี้ ใบหน้าของร่างเงาสีชาติก็ได้เปลี่ยนเป็นน่าสะพรึงกลัวมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจ้องมองออกไปทางหูยี่ ซึ่งการที่อีกฝ่ายสามารถกดดันเขาจนทำให้ต้องใช้เคล็ดวิชาลับ เพื่อดึงพลังในตอนที่เขาอยู่ในจุดสูงสุดออกมา เช่นนั้นเจ้าก็ต้องรับผลที่ตามมา การที่เขาฝืนดึงเอาพลังระดับเทพสวรรค์ของตนออกมา มันก็จะมีผลข้างเคียงที่ร้ายแรงในภายหลัง เพราะว่าระดับการบ่มเพาะของเขาจะตกไปหนึ่งระดับใหญ่ ซึ่งมันจะทำให้การบ่มเพาะในปัจจุบันของเขา ตกไปอยู่ในระดับราชานิรันดร์ในทันที ซึ่งก่อนหน้านี้หากว่าเขาสามารถยึดร่างของหลินเทียนได้ มันจะทำให้ระดับการบ่มเพาะของเขากลับไปอยู่ในระดับเทพสวรรค์ได้ในเวลาอันสั้น แต่เมื่อตกอยู่ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ มันจึงเป็นเรื่องยากที่จะทำให้ระดับการบ่มเพาะของเขากลับมาอยู่ในระดับเทพสวรรค์อีกครั้ง พูดง่ายๆก็คือ ความแข็งแกร่งของเขาหลังจากนี้จะถูกลดทอนลงหนึ่งระดับใหญ่ และก่อนหน้านี้ด้วยการที่เขาอยู่ในระดับเทพแท้จริง หากว่าเขาจะไปถึงระดับเทพสวรรค์ เขาอาจจะใช้เวลาบ่มเพาะเพียงไม่กี่ทศวรรษหรือหลายร้อยปี แต่หลังจากที่พลังบ่มเพาะของเขาถูกลดทอนมาอยู่ในระดับราชานิรันดร์ มันอาจจะทำให้การบ่มเพาะใหม่ของเขาเพิ่มระยะเวลาขึ้น อาจจะเป็นหลายร้อยหรือหลายพันปี เรียกได้ว่าเขาต้องจ่ายออกไปในราคาที่สูงมากๆ แต่อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เพื่อที่จะมีชีวิตรอด เขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจากใช้เทคนิคลับนี้ เพื่อดึงเอาพลังในจุดสูงสุดของตนออกมา ถึงแม้ว่ามันจะทำให้เขารู้สึกแย่ยิ่งกว่าตายก็ตามที นั่นจึงทำให้อีกฝ่ายได้แต่จ้องมองออกไปทางหวูยี่ราวกับสัตว์ร้ายที่จ้องไปยังเหยื่อของตน และหลังจากนั้นกลิ่นอายระดับเทพสวรรค์ที่อีกฝ่ายปลดปล่อยออกมา ก็น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก พร้อมกับเสียงคำรามด้วยความโกรธเกรี้ยว พร้อมกับสังเวยสัจธรรมเทวะออกมา ก่อนจะชกออกไปอย่างม่านแสงที่ดูนุ่มนวลนี้ แต่ในวินาทีต่อมาใบหน้าของอีกฝ่ายก็ต้องเปลี่ยนไปอีกครั้ง ด้วยเทคนิคต้องห้ามที่ดึงเอาพลังของตนในจุดสูงสุดออกมา แถมยังประสานไปด้วยสัจธรรมเทวะที่ชกออกไปยังม่านแสงนั้น แต่สุดท้ายมันกลับให้ผลดังเดิม โดยที่มันไม่ปรากฏรอยแตกร้าวหรือได้รับผลกระทบใดๆแม้แต่น้อย พร้อมกันนั้นคลื่นแสงนี้กลับไม่ได้ปลดปล่อยพลังที่น่าสะพรึงกลัวใดๆออกมา แต่มันกลับยังคงกดทับและปิดล้อมอีกฝ่ายจากรอบทิศทางอย่างช้าๆ นี่มันเป็นไปไม่ได้ นั่นจึงทำให้เขาได้แต่สั่นสะท้านอย่างรุนแรง และพวกหลินเทียนที่เห็นภาพดังกล่าว ก็ได้แต่ตื่นตระหนกเช่นเดียวกัน เพราะในเวลานี้พวกเขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนเลยว่าร่างเงาสีชาติที่ดึงพลังในจุดสูงสุดของตนกลับมา มีพลังที่น่าสะพรึงกลัวเพียงใด แถมอีกฝ่ายยังปลดปล่อยการโจมตีที่เหมือนจะสามารถทำลายได้ทุกสิ่ง และท้ายสุดแม้ว่าระดับพลังของอีกฝ่ายจะกลับมาอยู่ในจุดสูงสุด ซึ่งสามารถเทียบได้กับระดับเทพสวรรค์ แต่ถึงอย่างไรมันก็ยังไม่ส่งผลกระทบต่อคลื่นแสงที่หวูยี่ส่งออกไปแม้แต่น้อยณนี่นั่นจึงทำให้พวกหลินเทียนได้แต่จ้องมองออกไปทางหวูยี่ แต่ก็พบว่าหวูยี่นั้นไม่ได้สนใจร่างเงาสีชาติเลยแม้แต่น้อย ทำเพียงแค่หันมองออกไปอย่างทิศทางที่ปรากฏกลิ่นอายของเสี่ยวไทซูในตอนนั้น นี่นางแข็งแกร่งขนาดไหนกัน อันซุยๆที่ไม่สามารถทำอะไรได้ ได้แต่ยืนตัวสั่นสะท้านอยู่กับที่ แหลกไปซะ ร่างเงาสีชาติได้แต่ร้องคำรามออกมา พลังของเขาที่กลับคืนมาอยู่ในระดับเทพสวรรค์ พร้อมกับสัจธรรมเทวะที่เดือดพล่าน พร้อมกันนั้นยังได้สังเวยทักษะเทวะมากมายพุ่งตรงเข้าใส่คลื่นแสงที่กำลังกดทับลงมาอีกด้วย แต่ถึงอย่างไรสถานการณ์ก็ยังไม่เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย พร้อมกับคลื่นแสงที่กำลังกดทับลงมา และนั่นจึงทำให้วิญญาณของอีกฝ่ายเกิดรอยแตกร้าวขึ้นอีกครั้ง พร้อมกันนั้นยังทำให้กลิ่นอายของอีกฝ่ายอ่อนแอลงเล็กน้อย ไม่เป็นไปไม่ได้ อีกฝ่ายได้แต่คำรามออกมาด้วยความโกรธแค้น อย่างไรก็ตาม มันก็ยังไม่ส่งผลอะไรแม้แต่น้อย ก่อนที่รอยแตกร้าวจะค่อยๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของอีกฝ่าย และเมื่อมองออกไปทางหวูยี่ ดวงตาของอีกฝ่ายก็เริ่มหวาดกลัว และอดไม่ได้ที่จะจ้องมองออกไปด้วยท่าทีที่สั่นสะท้าน และในเวลานี้มันก็ทำให้เขาสามารถรับรู้ได้แล้วว่า หญิงสาวผู้เงียบสงบที่อยู่ตรงหน้าของเขานั้น มีระดับพลังที่เหนือกว่าเขามาก มันเป็นพลังที่มากกว่าตอนที่เขายังอยู่ในจุดสูงสุดซะอีก หยุด หยุดมือก่อน ข้าสาบานเลยว่า นับจากนี้ข้าจะไม่คิดร้ายต่อสหายเจ้าอีก และด้วยคำขอร้องดังกล่าว จึงทำให้พวกหลินเทียน อดไม่ได้ที่จะจ้องมองออกไปทางอีกฝ่าย ที่กำลังร้องขอความเมตตา และสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ดูเหมือนว่าหวูยี่จะไม่ได้ยินถึงคำพูดของอีกฝ่าย และดูเหมือนว่าประกายแสงจางๆที่ปกคลุมอีกฝ่ายนั้น ยังคงค่อยๆปกคลุมไปอย่างช้าๆ ซึ่งทำให้ร่างเงาสีชาติได้แต่สั่นสะท้านอย่างรุนแรง เพราะในเวลานี้คลื่นแสงที่ดูศักดิ์สิทธิ์นั่นค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ร่างของเขามากแล้ว และหากว่าหวูยี่ยังไม่หยุดมือ คาดว่าอีก10ลมหายใจ อีกฝ่ายก็จะถูกบดขยี้อย่างสมบูรณ์ และในเวลาสั้นๆนั้น ช่วงเวลาแห่งหายนะ ก็จะเดินทางมาถึงร่างเงาสีชาตินั้นอย่างแท้จริง พร้อมกับจิตวิญญาณของเขาที่จะแหลกสลายหายไปตลอดกาล หยุด หยุดก่อน เขาได้แต่ตะโกนเสียงดังออกมา เพราะหูยี่ในตอนนี้ราวกับไม่ได้ยินเสียงตะโกนของเขา และไม่มีท่าทีตอบสนองแต่อย่างใด พร้อมกับคลื่นแสงที่ค่อยๆกดทับลงมาอย่างต่อเนื่อง นั่นจึงทำให้ร่างเงาสีชาดได้แต่ส่งเสียงขู่พร้อมกับปลดปล่อยพลังของตนออกมา โดยที่รู้ว่าถึงมันจะเปล่าประโยชน์ แต่ก็เป็นเพราะมันยังไม่ต้องการที่จะตกตายในตอนนี้ แต่อย่างไรก็ตาม การขัดขืนของมันก็ไร้ความหมาย เพราะเมื่อคลื่นแสงเหล่านั้นกดทับเข้ามาใกล้ ก็ถึงขั้นทำให้ร่างของอีกฝ่าย ได้แต่สั่นสะท้านอย่างรุนแรง พร้อมกับรอยแตกร้าวบนดวงวิญญาณที่ปรากฏมากขึ้นเรื่อยๆ แถมยังรวมไปถึงพลังเทวะที่ค่อยๆลดลงอย่างรวดเร็ว และก็อดทำให้อีกฝ่ายส่งเสียงกรีดร้องอันน่าสังเวชออกมาไม่ได้ หยุด หยุดก่อน ข้ายังไม่อยากตาย และหลังจากที่ผ่านไปอีกหลายลมหายใจ คลื่นแสงศักดิ์สิทธิ์ที่อ่อนโยนนั้น ก็ได้กดทับลงมาอย่างช้าๆ และในที่สุดมันก็ได้เข้าประชิดร่างเงาสีชาดนั้นอย่างช้าๆ พร้อมกับเสียงกรีดร้องอันสิ้นหวัง และไม่เต็มใจของอีกฝ่าย ก่อนที่มันจะเริ่มบดขยี้ร่างอีกฝ่ายจนแหลกสลายเป็นชิ้นๆ พร้อมกับกลิ่นอายที่ค่อยๆจางหายไป